จรเหมือนคนจรจัดนา หนักเบาขอเชิญนงเยาว์คุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย อ่าเราคือเป็นตะมวนผู้เดียวแต่ประเทศนี้เนาะ อุ้ย อ้าวโซโซเฟียมาก่อนลงมา
เช็คสามสี่ห้าทดสอบเช็คเฮ้ วันนี้เพลงอะไรครับ
โอ้พี่น้องมาหลายแล้วแต่ละ
พี่น้องมาหลายพี่น้องมาให้กำลังใจพี่น้องมาเอาบุญเอากุศลรวมกันกับทางพระเดชพระคุณกับทางคณะกรรมการ
ยืนกันน้ำตา จับมือไปสุดเงา หาเขา บอกที่เขาแล้ว อายของเขามายืนแอกท่าถ่ายรูปหวานแหวว มองไว้เบิดใจ ญาติบ่เหลือแล้ว ให้นัดมา หาแต่บอกลา
น้องโซเฟีย สาวลูกครึ่งไทยอังกฤษ
อาที่ขึ้นใจ อยู่ห่างๆมือนี้เพื่อน้ำตาแต่ตาที่สองแม่คงมันเววาสาวคงเจียมไม่มีคนรัก ที่เขาหามายืนรอ มีไอจอยบ่สนรอของ คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยใจว่าสิฮักดังภาพเขียนสีบ่ลงหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อย ยืนคอยท่าบ่มีคุณค่าใจคือคำเด่นเฮ็ดแนวเป็นลาวมันแล้วหัวใจตั้งเอาไว้มีไม่พอแก่ตั้งเอาแม่นวลกันเด้อนายคนผ่านหาน้ำตาย้อยหลังคิดว่าหักลงไว้น้องบางแพง ตะวันแดงบ่รักกันไหมตาเต็มสดใส หมอกไหล น้ำตา มีคนยืนเดียวดายเมื่อนี้หักไทยหายรวมบ่เป็นทางใจบ่มันแน่นบ่สีแป้งทา หัวไหลหัวใจกลายเป็นรอย หมดความหมายคือหมอกที่แสงความหักอ่อนแห้งมันเลือลอยทางไกล ภาพเขียนสีสามพันปีบ่เลือนหาย แต่ใจคนบ่ทันน้องจะเปลี่ยนไป คิดถึงคู่กันสาวไทยน้ำตาไหลลงยาวยาว ลมหนาวต้องหัวใจ ลมหนาวต้องหัวใจเงือกเพื่อความคิดถึงกระดึงอายบ่อยู่ต้องรู้มันปวดเจ้าเจ้าหนาวหอนคือไฟกันมีคนประกันให้ลูกคนอยู่คิดถึงผู้เจ้าตัวฉันแต่จะเราช่างทำลงได้ คนเห็นข้าขาดใจ เจ็บหลายเด้อ
น้อง
ขอบคุณค่ะ
นี่
น้องโซเฟีย
แล้วฝากไว้ด้วยนะครับวันที่ยี่สิบสาม
วันที่ยี่สิบสาม
เพลง
ตัวแฟนมาจากไหนค่ะ
ชื่อเพลง
ตัวแฟนมาจากไหนนะครับเป็นการ cover
ตัวแฟนว่าจังใด ตอนนี้กี่ล้าน
สิบจ้ะ
สิบล้านแล้ว
สิบล้านวิวทาง TikTok นะครับไม่ธรรมดาพี่น้องนะครับกับงานเพลงตัวแฟนว่าจังไหน
เออ
จึงลอย ขอฟังเสียงอะไรดิ
พยุนพระสอนคือ
โอ้
เอาเอาละไปพี่น้องมาไป
ลูกสาวก่อนเอา ตอนนี้สิบล้านกันเก้าโมงเช้า
ยังไงครับ
ทางช่อง สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับพี่น้องครับใส่เคลียร์แต่ตอนนี้ของของของเอ่ยเพิ่น
สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ครับ ของเอ่ยเพื่อนนี่
เออเพราะว่าเพลงเพิ่นนี่ก็คือซีเป็นได้ไอดอล
แมน
นี่ไอดอลเพิ่นก็คือผู้นี้
ไอดอลเพื่อนคือผู้อยู่ทางหลัง
เออ และตอนนี้ติดหนึ่งมาแรงสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงแรกเนาะสี่ชั่วโมงแรกติดหนึ่งมาแรงนะครับ
ทั้งพี่หมอนนะพี่หมอนนะ สี่ชั่วโมงแรก ครับผม
ทุกเอ่อไม่ว่าจะเป็นทางทาง YouTube ทางเพลงและก็ทาง
ครับผม
YouTube ทั่วไปนะครับหนึ่งมาแรงตอนนี้ยังหนึ่งมาแรงอยู่ล้านกว่าแล้วนะครับตอนนี้
ทั่วไป ยัง ตอนนี้ร้านแตกแล้ว
ยังบ่ทันได้ครบรอบสี่สิบแปดชั่วโมง
ยังไม่ครบสี่สิบแปดชั่วโมงเลย
ใช่ตอนนี้จะทำลายอยู่ที่ล้านที่เท่าไหร่ตอนนี้ดูก่อนว่าล้านเท่าไหร่แล้วลูก
จากไหนก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับผมพี่น้องบอกว่านั่งอยู่ในนี้ครับผมหลายๆท่านด้วย
เออ featuring กับ จินตลาภูลาภ
ใช่
นะครับฝากไว้กับพี่กับน้องและพี่หมอนอิงบอลเพลงนี้ร้องทั้งเพลงและสะใจตอนจบ
ใส่ใจตอนจบผมชอบนางเอกมากเลย
ตอนไหน
นางเอกโอ้รับบทได้ดีมาก
เออ
ตอนเบ๋ๆนี่กันยังน่ารักอยู่
เออดี เออ เออ เอาพี่พบมาขึ้นให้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 เขาหน่อยให้เขาได้มีชื่อเสียงหน่อย
เออ
ว่านางเอกนางเอกเรื่องนี้
อ่ะทีนี้ฟังฟังฟังน้องเอ่อ cover นิดหนึ่ง
เออ สร้างผสมน้องหัก
เออ
เออเอาขึ้นเอาขึ้นโปรเจคเตอร์ให้เบิ้งไหมอ่ะเอาน้องฮักแพงมาเอาอุ๊บเมื่อเมื่อกี้โซเฟียยังไม่ได้โชว์เลยสิบล้าน
เมื่อเมื่อกี้ยังเมื่อกี้ยังค้างอยู่สิบล้าน
เอาเอาท่อนเอาท่อนสิบล้านลูก
เอาท่านสิบล้านอ่ะ
ตัวแฟนว่าจังไหน จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั้นห่างกันอายบอกคนทางบ้านจังไหน เอางานมาหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้อเบิ่งใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอาย ก็ยานน้องอายแน่เด้อ
กำลังดังทาง TikTok นะครับ แล้ว
สิบล้านแล้ว
ได้ข่าวว่าดังทางฝั่งลาวด้วย
โอ้โหไป
เออเดี๋ยวสิ
ไปต่างประเทศด้วย
เดี๋ยวฝรั่งอังกฤษกับเมซุก็ที่ข้ามไปลาว <laughs> เยอะ
เก่งมากเก่งมาก
กับงานเพลงนี้นะครับ ตอนนี้ของพี่อุ๋งอิงนะครับ ปล่อยไปแล้วยังไม่ครบชั่วโมงเลยสามโมงเช้าพรุ่งนี้ถึงจะครบชั่วโมง ตอนนี้อยู่ที่ล้านสองแล้ว
ล้านสองแล้วโอ้โหสุดยอดขอบคุณนะครับผมขอบคุณ
ที่หนึ่งวันแรกนะครับ เออสั่งผสม
เอฟ ซี กับขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ตรงนี้นำกับที่กดไลค์กดแชร์
แมน ใช่
ครับผมให้กับพี่หลาอุ๋งอิงรัตนพร
เอาเปิดไฟให้เบิ้งพี่น้องจะเข้าเนี่ย
หลายวะ
พี่น้องมาหลายไป เออ
ขอไฟหน้าเวทีป้า
ขอไฟหน้าเวทีแบบหล่อๆนะพี่หล่อ
พี่น้องมาให้กำลังใจแห้ง
ๆวาบขึ้นมาจะบาทเนี่ยอ่ะ
ครับผม
นะครับ เปิดไฟเปิดทำไม
เปิดทำไม
เปิดอยากเห็นพี่น้องว่ามาหน่อยมาหลายซ้ำใดแล้วตรงที่นั่งอยู่ตรงข้างมิกเสียงตรงที่ร่มแดงๆขอความกรุณายืนขึ้นหน่อยนะครับ
ครับ
ว่าท่านจะสวยจะหล่อแค่ไหนนะครับ
ตรงหน้าเต็นท์เลยเหรอ
ยี่ตรงหน้าตรงหน้าร่มสีแดงๆมายืนขึ้นหน่อย
ครับผม
เออขอตรงนี้ขออนุญาตยืนขึ้นนะครับ ยืนขึ้นพอยืนขึ้นปั๊บท่านหันหลังกลับเลยนะครับหันหลังกลับเลย
หันหลังกลับไปเลย กลับไปทำอะไรครับพ่อยุทธ
มองก็อย่านั่งลงอย่านั่งลงลุกขึ้นแล้วหันหลังกลับไปหาพี่ชายคนที่หล่อๆยืนอยู่
อ่าที่มีอะไร
เออยืนขึ้นพอยืนขึ้นตรงนั้นครับ อายุสิบแปดปีขึ้นไป
ขึ้นไป
กับเครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมี
โสมโอที
ซิงและแอลคาร์นิทีนวิตามิน
บีค่ะ
ผสมสาร
อ่า
สิบแปดปีขึ้นไปค่ะ
เดินไปรับได้เลยนะครับจำนวนจำกัดกับเครื่องดื่มโสมโอที
หมดแล้วหมดเลย
ฟรีคนละหนึ่งขวดหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะผู้ให้การสนับสนุนเหน็ดเหนื่อยเมื่อล้าครับได้อย่าลืมใช้เครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มโสมโอที
ใช
ฝาก่ไว้กับพี่กำลังครับตอนนี้แจกนะจ๊ะแจกจ้ะแจกฟรีอ่ะเอาฮักแพงมาลูกมา
อ่ะ พักแข่งมา
สาวเก่งที่บ่หวานค่ะ คือเก่าด้วยค่ะอาจารย์
อ๋อ เอาเอาตรงไหนดีลูกข้างหน้าไหม
ครับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆครับเดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบ่าวทูลสาวจอยด้วยครับขอบคุณครับ